เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่สหภาพยุโรปหรือว่า EU นะครับเขาจะมีประกาศหรือว่ามาตรการในการห้ามจำหน่ายรถที่ใช้น้ำมันเป็นพลังงานนะครับตั้งแต่ปี 2035 หรือว่าปีคริสตศักราชนะครับ 2035 เป็นต้นไปคำถามคือว่าประเทศไทยมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์ โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ในฐานะรองประธาน กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท.ในช่วงเล่าอนาคตนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังครับเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์นะครับจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เพียง1รางวัลเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในรูปแบบของ SMS ก็ได้นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าจะส่งมาทาง Facebook Live ก็ได้นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเป็นภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับส่วนจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือก ผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังอีกด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในเพจสามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับได้ร่วมทุนในการจัดตั้งบริษัทมีที่มีเงินจำกัดขึ้นมานะครับโดยจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อทั้งสินเชื่อที่ดินและก็การขายฝากที่ดินนะครับซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในไตรมาสที่3ของปีนี้นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมทุนในการจัดตั้งบริษัทมีที่มีเงินจำกัดขึ้นมานะครับเพื่อทำธุรกิจ ให้สินเชื่อและการขายฝากที่ดินนะครับโดยคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในไตรมาสที่3ของปีนี้นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่า บริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อที่ดินและก็การขายฝากที่ดินซึ่งธนาคารออมสินได้มีส่วนร่วมในการจัดตั้งขึ้นมานั้นนะครับ พร้อมที่จะเปิดให้บริการได้ในไตรมาสที่เท่าไหร่ของปีนี้นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยหรือจะเป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะก็ได้นะครับวงเงินสินเชื่อ อยู่ระหว่าง 50,000 บาทจนถึง 300,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญาโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 5 ปีด้วยกันนะครับแล้วก็ในช่วง 6 งวดหรือว่า 6 เดือนแรกนั้นไม่ต้องชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ ของธนาคารออมสินได้แล้วนะครับ www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขตวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้นะครับหรือจนกว่าจะ จำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ เช้าวันนี้ครับวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นะครับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้เป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานผู้แทนธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ที่นครโฮจิมินห์สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับเป็นการเปิดผ่านระบบออนไลน์โดยมีนายนิกรเดชพลางกูล เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามนางสาววีรกามุติตาพรกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์นายพสุโลหารชุนประธานกรรมการ Exim Bank และนายรักวรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการ Exim Bank เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวด้วยนะครับพร้อมกับกรรมการของธนาคารผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนของไทยและเวียดนามตลอดจนลูกค้าผู้ประกอบการและก็สื่อมวลชนเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานนะครับที่โรงแรม อินเตอร์คอนติเนนตัลไซง่อนนครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามซึ่ง สำนักงานดังกล่าวนั้นถือได้ว่าเป็นสำนักงานผู้แทนแห่งที่ 4 ในกลุ่มประเทศ CLMV แล้วนะครับที่มีนายจักริดปิยศิริกุลเป็นหัวหน้าสำนักงานผู้แทนเพื่อทำงานร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนภายใต้ทีมไทยแลนด์หรือว่าทีมประเทศไทยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการเสริมทีม Exim Bank สู่บทบาทของธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทยนะครับควบคู่กับการเป็นศูนย์บริการครบวงจรเพื่ออำนวยความสะดวกการค้าระหว่างประเทศให้กับ SME ด้วยภารกิจซ่อมสร้างเสริมและสานพลังนะครับเพื่อให้เป็นกลไกในการพัฒนาร่วมกันระหว่างประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนอย่างยั่งยืนท่ามกลาง ความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเวลาของโลกในยุค Next Normal นะครับ สำนักงานกสทช.ครับขอเชิญชวนเข้าร่วมงาน NBTC Workshop ครั้งที่ 1/2565 นะครับเรื่องกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะครับเพื่อให้มีความตระหนักรู้และมีความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมรวมถึงเพื่อให้เกิดความเข้าใจและความสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้นะครับโดยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานกสทช. www.nbtc.go.th นะครับหรือจะเป็น Facebook กสทช.ในวันจันทร์ที่ 13 มิถุนายนนี้ก็ได้นะครับโดยการ งานดังกล่าวจะเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 16.00 น.นะครับ เช้าวันนี้ครับวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นะครับนายรักวรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ได้ลงนามในสัญญาสนับสนุนทางการเงินกับธนาคารเพื่อการพัฒนา เพื่อการลงทุนและพัฒนาแห่งประเทศเวียดนามนะครับหรือว่า The Joint Stock Commercial Bank for Investment and Development of Vietnam หรือว่า BIDV นะครับจำนวนทั้งหมด100ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้ BIDV นำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน แล้วก็สนับสนุนการส่งออกสินค้าจากประเทศไทยไปยังประเทศเวียดนามรวมทั้ง มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างโอกาสการขยายการค้าและการลงทุนระหว่างไทยกับเวียดนาม แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการของทั้งสองประเทศด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องของ EU จะ ห้ามจำหน่ายรถที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงในปี 2035 แล้วประเทศไทยมีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้หรือไม่อย่างไร พูดคุยกับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับรองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทในฐานะโฆษกของกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับคุณสุรพงษ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับมันต้องใช้เวลาไหมฮะคุณสุรพงษ์ฮะ
<laughs> ก็ ทางบอร์ด EV ก็ได้ กำหนดไว้แล้วว่า 2035 เราก็จะ
ครับ
อะไร จะขายรถยนต์ไฟฟ้า
อ๋อเหมือนกันเลยฮะเหมือน EU เลยครับคุณสุรพงศ์อ๋อครับครับครับแม่
ครับ เหมือนกัน <laughs> ครับ
แม่แม่
นะ ครับก็เอาขั้นตอนเหมือนกับของเขา
ครับครับยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณสุรพงศ์ครับ
นะ อันนี้มันก็คือเป้าหมายนะฮะก็คือ2025
ครับ
2030อะไร203 2035ด้วยนะฮะ
ครับ
ที่เราจะต้องผลิต รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
นะครับ ของรถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทย
ครับ
ครับเพราะว่าโดยปกติเราก็ผลิตรถยนต์ ปีละ2ล้านคัน
ก็คือ1 ล้านคัน
1ล้านคันก็ส่งออก
ครับ
1ล้านคันก็ขายในประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นฟังดูอย่างนี้แล้วก็คือ1ล้านคันก็คืออาจจะเป็นรถที่ใช้น้ำมัน
อืม
ใช้ มอเตอร์ไฟฟ้า
อ่า
นะ
ครับเรียกว่ารถ EV แล้วกันนะฮะสั้นๆจะได้เข้าใจ
โอเคได้ครับใช้คำว่า EV นะ
EV ก็ได้นะฮะ EV Electronic Vehicle เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยปุ๊บระหว่างเนี้ยจุดเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณสุรพงษ์ฮะ
ครับ ครับ คือนับตั้งแต่ที่บอร์ด EV ได้ ทำแพ็กเกจในเรื่องของ รถอากรขาเข้ารถยนต์ไฟฟ้าเพราะว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าครับครับ
โอ้ตั้ง 95% ของยอดขายทั้งปีที่แล้วทั้งปีนี้นี่นะ ก็เป็นรถยนต์นำเข้ามาทั้งนั้น
อืมหมายถึงรถ
นะ
EV เนี่ยนะฮะ
ส่วนใช่ครับส่วน
เออครับ
ในประเทศก็มีอยู่ยี่ห้อเดียวที่คันเล็กๆคงเคยเห็นในบนท้องถนน
อ๋อ คันเล็กๆนั่ง
อันนั้นก็ผลิตในเมืองไทย
นั่งได้สองคนไหมฮะ
ก็ขายได้ประมาณ 4% ของยอด
4%
ครับราคา 5-6 แสนใช่ไหม 600,000 บาท
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ นะ ก็ตอนนี้ก็นับตั้งแต่บอร์ด EV ได้ให้แพ็กเกจตรงนี้มา
ครับ
ก็ให้เงินอุดหนุนด้วยนะลดอากร
อืม
นำเข้า
ฮะ
นะแล้วก็ลด ภาษีสรรพสามิตซึ่งก็ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษามาแล้ว
ครับ
ทั้งสองเรื่อง
ครับ
นะ ฉะนั้นอันนี้ตรงนี้ก็สร้างความมั่นใจ ให้กับทาง ผู้ที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
เพราะว่าราคาถูกลงในงานมอเตอร์โชว์นั่นนะโอ้โหจองกันตั้ง
อืม โอ้โห
3,000 กว่าคัน
ใช่
<laughs> ครับมากกว่าที่ขายได้เมื่อปีที่แล้ว
ปีเป็นปีแรกเลยใช่ไหมฮะที่ยอดจองขนาดนั้นเนี่ย
<laughs> ใช่ครับคือเราเริ่มเติบโตดีมากๆก็ในปี 2563
2563ครับครับ
ตอนนั้นก็ มีรถป้ายแดงที่จด ของรถ EV เนี่ย 1,200 กว่าคัน
ตอนนั้นมันยังไม่มีปัญหาเรื่องราคาน้ำมันเนี่ย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะยังปกติอยู่
ขนาดราคาถูกๆนั่นนะ
อ่าครับครับ
แต่ว่า โครงสร้างพื้นฐานก็ยังไม่มีแล้วก็เพิ่งจะมีรถยนต์ EV ที่เข้ามาในราคา1 ล้านต้นๆหน่อย
อ๋อ
พอก่อนหน้านั้นตั้ง 2-3 ล้าน 5-6 ล้านอะไร 10 กว่าล้าน
5 ล้าน
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
ครับ ทีนี้พอปี
ครับ
64ก็ดีขึ้นมาหน่อย 1,800 กว่าคัน
อืม
ความจริงผมก็คิดว่าน่าจะถึง 2,000 บังเอิญคนเขารอไอ้
อืม รอไม่ไหวฮะ
ของบอร์ด EV เนี่ยว่าจะประกาศเมื่อไหร่ที่จะลดราคา
อ๋อ ครับ
ที่จะช่วยเรื่องของการเสริมเงินอุดหนุนนะ
ครับ
ก็เพิ่งจะมาประกาศ เมื่อต้นปีนี้
ฮะ
ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งดี
อืม
เพราะนับตั้งแต่มีการประกาศนี่นะ ตอนนี้ยอดจดทะเบียนของรถใหม่ป้ายแดง EV เนี่ย
ครับ
บางเดือนอย่างเดือนมีนาเนี่ย600 กว่าคัน
อืมถือว่าเยอะนะฮะ
ใช่ครับ4 เดือนเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก 1,600 กว่าคันครับ
1,600โอ้โห
ใช่ เกือบจะเท่ากับเมื่อปีที่แล้วทั้งปีที่ 1,802 คัน
ครับ
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นดูแล้ว เราก็จะมีโรงงานที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ตามเงื่อนไขที่ทางบอร์ด EV กำหนดไว้
ฮะ
ก็ปี 2567
2567
ใช่ไหม
ครับ
ถ้า 2567 ถ้าเราผลิตรถยนต์ ทดแทนที่เรานำเข้ามา1 ต่อ
อืม
1 ก็คือว่าถ้านำเข้ามา 1,000 คัน ก็ต้องผลิตรถยนต์ 1,000 คัน
1,000 คันอืม
ครับแต่ถ้า ปี 67 ไม่สามารถที่จะผลิตได้
ครับ
ไป ผลิตในปี 68 ก็ต้องเป็น 1.5 เท่า พันคันก็ต้องผลิตให้ได้ 1,500 คัน
1.1.5 อ๋อ 1,500 อืม
ครับ
อันนี้เป็นเงื่อนไขครับ
นะ ใช่ครับส่วนปี 69 นั่นก็จะเผื่อไว้คนที่ยังไม่มีโรงงาน
ครับ
แต่ว่าอยากจะเอาบางรุ่นเข้ามา
ครับ
ก็ได้แต่ต้องไปทำสัญญากับกรมสรรพสามิตเหมือนกัน
ก็ได้นะฮะอืม
ก็ให้ได้ถึงปี
อืม
2569 ก็ได้
ครับ
นะครับ
เหมือนกัน
มันก็เพราะฉะนั้นแน่นอนแล้วว่าประเทศไทยเราตอนนี้ 67 เป็นอย่างช้า
ฮะ
ก็จะต้องมีโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
อ๋อ
เพื่อขายทั้งในประเทศไทยและก็ส่งออกด้วย
อ่าครับ
นะฮะครับ
ครับ ทีนี้กา
อันนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะฮะว่า
รที่จะให้ผู้บริโภคเขาหันมาใช้เนี่ยคุณสุรพงษ์ฮะมันก็ต้องมีความพร้อมในหลายด้านด้วยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ต้องมีสถานีชาร์จแบต ได้มากเพียงพอ
อืม
แม้ว่าประมาณเท่าไหร่เพราะว่า 80% เนี่ย
กับ
จะชาร์จแบตที่บ้าน นะฮะแต่ก็ต้องเผื่อฉุกเฉินเผื่อบางคนลืมเนี่ย
อ่า
เช้าขึ้นมาตื่นรีบ
ออกเลย
ที่จะ ออกไปทำงาน <laughs> ไปอะไรค้าขาย
ครับ
เนี่ย เกิดลืมชาร์จก็จะต้องแปะสถานีชาร์จซึ่งตอนนี้เห็นบอกว่ามีประมาณ944คันเกิด
อืม ครับ 44 จุด
944 สถานี
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีเพราะว่ามีการตั้งเป้าไว้ว่าในปี 2030 นี่นะฮะ
ครับ
ก็จะต้องมีประมาณ 12,000 นะครับ
12,000
12,000 สถานีที่จะชาร์จ
อ๋อแต่อย่างว่าครับปี
ครับ
2030นะมันก็อาจเทคโนโลยีมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้อาจจะสามารถจิ้มเสียบไปเสียบปลั๊กที่ไหนก็ได้เลยก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคุณสุรพงศ์อ๋อครับ
ใช่ ถูกต้อง นะครับ นี่ยังมีข่าวนะ เมื่อเช้าหรือว่าเมื่อวานอ่านเนี่ย
ฮะ
สหรัฐกำลังเตรียมสร้างถนน ชาร์จแบตไปเลย
ชาร์จแบตในตัวใช่ไหมฮะอ่าครับ
ครับ หมายว่ารถวิ่งไปก็จะเหนี่ยวนำ
ใช่
ชาร์จไปตลอด นะ
ใช้ไปเถอะไม่มีวันหมด
ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวมาหลายปีแล้วนะฮะ
อืมครับ
ก็มีการสร้างระยะทางสั้นๆทดลอง
ครับ
ครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้
ในหลายๆประเทศเหมือนกัน
อืมครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมมติฐานเอาไว้คือมองจากวันนี้ก่อนแต่เพราะว่าตัวเทคโนโลยีเราอาจจะมองไกลไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันจะเปลี่ยนแปลงไวมากแป๊บแป๊บแป๊บเปลี่ยนอีกแล้วนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นยานยนต์ในประเทศไทยเป็นยังไงต่อคุณสุรพงศ์ครับจากนี้ไป
ก็คงมองเห็นว่าคนเราก็จะเริ่มใช้ ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นทั้ง
ครับ
พวกมอเตอร์ไซค์
ครับ
แต่ตุ๊กๆก็มีมากขึ้นนะฮะ
มีฮะมอไซค์ก็เห็นแล้วใช่
ครับ ครับ <laughs> ทางด้านมอเตอร์ไซค์ก็ให้เช่า
ครับ
วันละเท่าไหร่100 บาทอะไรอย่างนี้นะฮะ
ถูกกว่าเติมน้ำมันฮะ
ครับ ใช่ครับน้ำมันตอนนี้เขาบอกเติมทีหนึ่งโอ้โห <laughs> แย่เลยนะฮะครับ ยิ่งมาเจอน้ำมันอย่างนี้คนก็เลยซื้อมากขึ้นหรือเปล่า
อืม
ยังดูอย่างนี้นะว่า
อืม
แต่เดิมนี่เราก็ขายไปประมาณเดือนละก็น่าจะ100 กว่าคัน
ครับ
นะแต่ตอนนี้โอ้โห600 คัน
600คัน
500 คัน
โหโตขึ้นมา หกเท่าอะ
โอ้โห ใช่ครับ นะ
อืม
อาจจะเพราะราคาน้ำมันแล้วก็เรื่องของราคา
ห้าห้า
รถยนต์ไฟฟ้าด้วยที่ถูกลง
ครับ
เพราะว่าทางการอุดหนุนไง
ตอนนี้ราคารถยนต์ไฟฟ้ากับมอเตอร์ไซค์นี่ราคาเท่ากันเลยไหมฮะ
<laughs> อย่างนั้นเว้นแต่ว่าจะมี การนำเข้ามาที่เขาบอกว่าเท่าไหร่นะ600,000
600,000ใช่
300,000อะไรที่ขายในเมืองจีนนะฮะ
ห้าห้าห้า
ถ้าขายในราคานั้นในประเทศไทยก็คงจะ
ก็ไม่แน่นะ
ครับก็ขายดีมากขึ้นแน่ๆนะฮะครับ
นั่นดีครับทีนี้เดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะมีข้อสงสัยหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการ maintenance รถต่างๆเนี่ยคือระบบมันจะรถไฟฟ้ามันจะรถ EV เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะอะหลังอะหลงอะไหล่อะไรก็แล้วแต่มันจะหายไปเยอะเลยถูกไหมสุรพงศ์การ maintenance ก็ง่ายขึ้นไหมฮะอืม
ครับใช่ครับพวกเครื่องยนต์พวกไอเสียนี่ไม่มีหม้อน้ำไม่มีแต่ก็มีหม้อน้ำเล็กๆหล่อลื่นเหมือนกัน
ไม่มีไม่มีอืม ไม่มี ครับครับ
อะไรที่เราจะมีนวัตกรรมนะครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียซ่อมบำรุงขึ้นมาก็สามารถสั่งอะไหล่ได้แล้วก็ถอดทิ้งไปเลยเปลี่ยนใหม่เลย
ครับ
เป็นอย่างนั้นไหมอนาคตข้างหน้า
ก็แม้แต่เครื่องยนต์สันดาปภายในที่เขาพูดกันมาหลายปีแล้วนะ
ฮ่าฮะ
ว่ารถหรูๆแพงๆนะ
ครับ
ไม่ต้องซ่อมเลย
ใช่
นะ <laughs> ถ้ามีอะไรเสียปุ๊บโทรไปที่
ถอดทิ้งเลยอืม
บริษัทแม่ที่โน่นต้องทำยังไงทางโน้นจัดการ
ฮะ
ส่งมา
อืม
ครับ
ครับเราจะได้เห็นแน่ๆเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าอีกหน่อยอนาคตข้างหน้าเนี่ยรถยนต์มันก็เป็นไม่แค่อะไรก็ไม่รู้อยากจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยง่าย
ครับ มันเขาบอกว่าคือเครื่องคอมพิวเตอร์วางอยู่บนสี่ล้อ
ๆอ๋อ
อันนี้เป็นคำนิยามของบางกลุ่มเขาจะพูดอย่างนั้น
เอ๊ะเราได้เห็นแล้วนี่ครับ
เพราะฉะนั้น <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ก็จะได้เปรียบหน่อย
ครับ อืมครับ
ว่าทุกฟังก์ชันก็จะเป็นอะไรกดปุ่มทั้งนั้น
พูดง่ายว่ามีหน้าที่หมายจริงๆจะบอกว่าเดินขึ้นรถก็ไม่เชิงเพราะก็สามารถเอาเก้าอี้อะไรมารับได้เลยนะฮะ
นะ ใช่ครับไม่ต้องขับเอง
ไม่ต้องขับเองบอกอย่างเดียวใช้คำพูดกันได้ว่าจะไปไหนเดี๋ยวมันจัดการให้เองเรียบร้อย
นะ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ครับ ซึ่ง
เออ
ในเมืองไทยเราก็เริ่มศึกษาแล้วนะฮะมีอาจารย์จุฬามีสถาบันยานยนต์
ใช่ครับ ครับ
ก็เริ่มเตรียมพร้อมกันแล้วมาสัก2 ปีแล้ว
อืม อ่า
นะ
ทีนี้คุณสุรพงษ์อย่างคนรุ่นผมเนี่ยอาจจะยังมันๆอยู่กับเรื่องการใช้รถที่มีน้ำมันเนี่ยมันยังพอโอกาสมีโอกาสที่จะใช้ต่อได้ไหมฮะ
ครับ ก็ยังไปต่อ
ยังไปต่อได้นะแต่ว่าบริบทมันจะแตกต่างกันจากเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อืม
เว้นแต่เราจะทนไม่ไหวถ้าหากว่ายัง
ลิตรละ200อะนะ
สงครามรัสเซียกับยูเครนยังไม่ยุติราคาน้ำมันอาจจะขึ้นไปสักเท่าไหร่
ไม่รู้
ซึ่งอันนี้
อันนี้ไม่รู้
ก็ทายไม่ได้
อืม
นะ
ครับ
ครับ
ครับเอาเป็นว่าก็ยังค่อยๆผสมผสานกันไปแต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยไฟฟ้ามาแน่นอน EV มาแน่นอนนะคุณสุรพงษ์ครับ
มาแน่นอนครับแน่นอน
มาแน่นอนแต่ว่าใครจะตัดสินใจเลือกอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านน่ะมีถือว่าเรามีทางเลือกมีการมีทางเลือกเนี่ยดีกว่าการไปบังคับ100%ไหมฮะคุณสุรพงษ์ฮะ
ครับครับ 100%โดยปกติอันนี้หมายถึงว่า เป็นรถยนต์ไฟฟ้า
หมายถึงว่า ใช่ใช่ใช่
EV
อยู่ดีเราจะเปลี่ยนภาคจากอุตสาหกรรมที่เราเคยใช้เป็นรถ
ร้อย
สันดาปภายในแล้วก็เปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนปั๊บภายในเวลารวดเร็วเพื่อให้กลายเป็น EV ทันทีเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหม
โอ้อย่างอะโครงสร้างพื้นฐานน่ะ
เนี่ยฮะ
โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ
ครับ
เพราะเขามีการประมาณกันว่า ถ้าหากว่าจะให้ครบวงจรจริงๆนะต้องลงทุน
ครับ
2.23 ล้านล้านเหรียญ
เหรียญนะฮะเหรียญสหรัฐ
ใช่ครับเหรียญนะครับ
อืม เอา34 คูณเข้าไปแล้วกันเท่าไหร่
นะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นแม้แต่ใน EU นะที่เขาจะเอา 2035 นี่ให้เป็นศูนย์เนี่ย
เขาก็ไม่ทำอืม ครับ
บริษัทรถยนต์ก็คัดค้านว่า โครงสร้างพื้นฐานเราพร้อมกันไหม
อ๋อ
นะของเขารายได้เขาตั้งเท่าไหร่ 40,000 50,000 เหรียญ
ฮะมากกว่าเราใช่
ต่อปีนะ ของไทยเราเท่าไหร่ 7,800 เหรียญ
เราพร้อมหรือเปล่าอืม
<laughs> แล้วก็ราคารถยนต์ไฟฟ้าก็พอๆกับของเขา
พอๆกันใช่
นะและเขาก็เป็นผู้ผลิตด้วย
ครับ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Audi เป็น BM เป็น Benz อะไรเนี่ย
ครับ
เขาก็ผลิต ก็ปีหนึ่งเขาก็ถ้าพูดถึงว่ารถยนต์สันดาปภายในก็12 ล้านคัน
อืม
ของเรา2 ล้านคัน
โอ้ยังห่างยังห่าง่
นะ ซึ งทางการก็อยากจะให้ในปี 2035 ให้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้สัก1 ล้านคัน
ครับ
นะ
ครับได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณสุรพงษ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับ โอเคครับ ยินดีครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์นะครับ รองประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทในฐานะโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้นะครับถามท่านผู้ฟังว่าบริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อและก็การขายฝากที่ดินซึ่ง ธนาคารออมสินได้ร่วมทุนกับ กลุ่มของบางจากแล้วก็ทิพยกรุ๊ปจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับคำถามคือมีความพร้อมที่จะเปิดให้บริการได้ในไตรมาสที่เท่าไหร่ของปีนี้นะครับคำตอบก็คือไตรมาสที่3นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันจันทร์หน้าครับ กลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ